สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้มีภารกิจที่จะต้องออกไปคืนตัวของ iPhone Wallet อันนี้นะ แล้วก็ตัวของเคสใสของ iPhone สิบสอง อันนี้ที่ Apple ที่ Central World วันนี้จริงๆ คือลืมลืมมากๆ ที่จะต้องออกไปคืนตัวนี้ก็แบบโหตกใจเมื่อกี้เพิ่งนึกได้ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าวันนี้จะไปถ่ายเก็บช็อตเกี่ยวกับตัวของ Apple ProRAW ก็เดี๋ยวไปว่ากัน ยังไม่รู้ว่าจะได้คุยเรื่องของ Apple ProRAW ในตอนนี้เลยไหมแต่เดี๋ยวจะพยายามหาเรื่องมาคุยทำ vlog ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันครับ
สำหรับวิดีโอนี้นะครับเรามาพูดถึงตัว Apple ProRAW ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Apple เนี่ยจะใส่เข้ามาให้กับ iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ตัวของ iPhone สิบสอง Pro Max ที่อัปเดตขึ้นไปเป็น iOS สิบสี่จุดสาม นะครับ ซึ่งตัวของ Apple ProRAW เนี่ยคร่าวๆก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบภาพนิ่งแบบ RAW file ที่ Apple พัฒนาขึ้นมาให้กับในกลุ่มของ iPhone นะครับ ซึ่งตรงนี้ก่อนจะไปลงถึงรายละเอียดเนี่ยผมอยากพูดถึงชื่อก่อนว่าชื่อมันจะมีสับสนกัน สองคำที่เป็นของ Apple เหมือนกันทั้ง สอง อันเลยนะครับ อันอันแรกเนี่ยโอเคก็คือเรื่องของตัวของ Apple ProRAW เออมันคือภาพนิ่งแบบ RAW file นะครับ แล้วก็อีกคำนึงเนี่ยมันคือ Apple ProRes RAW นะครับถ้าเป็น ProRes RAW เนี่ยคือรูปแบบวิดีโอแบบ RAW file นะครับ ตรงนี้เวลาที่อ่านเจอหรือแบบมีใครพูดคำ ProRes RAW หรือตัว ProRAW เนี่ยอันเนี้ยให้จับสังเกตนิดนึงว่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างกันอันนึงคือรูปภาพนิ่ง อันนึงคือตัววิดีโอนะครับ อันนี้เครื่องที่จะใช้ได้เกี่ยวกับตัวของ Apple ProRAW เนี่ยก็คือจำเป็นที่ต้องอัปเดตขึ้นไปเป็น iOS สิบสี่จุดสาม ก่อนนะครับ จึงจะมีตัวฟีเจอร์นี้ ซึ่งพอเราอัปเดตขึ้นมาตัว iOS สิบสี่จุดสาม เนี่ยให้เราเข้าไปในส่วนของ setting นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Camera แล้วก็เข้าไป เมนูบนสุดเลยครับ ตัว format เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเปิดปิดตัวรูปแบบการถ่ายรูปแบบ RAW อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งพอเราเปิดให้ใช้งานตัวของ Apple ProRAW แล้วเนี่ยพอเราเข้าไปในตัวของแอปกล้องถ่ายรูปเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวไอคอนเนี่ย RAW อยู่ที่มุมบนขวานะครับตรงหน้าจอของเราเนี่ยซึ่งตรงนี้เราสามารถแตะเลือกเปิดปิดได้ว่าเราจะใช้ RAW ไม่ใช้ RAW ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเรามาทำความรู้จักกับตัวของ ProRAW กันว่ามันคืออะไรนะครับ รูปแบบของตัว RAW file เนี่ยทั่วๆไปอันนี้ผมอธิบายให้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยให้ได้รู้จักก่อนว่า รูปแบบการถ่ายรูปเนี่ยแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ย JPEG กับตัว RAW file ทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายรูปแบบ JPEG ทั่วไปเวลาที่เรายกกล้องขึ้นมายกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายแชะๆเนี่ยก็คือตัวของเลนส์รับภาพเข้ามามาที่เซ็นเซอร์การรับภาพใช่ไหมครับพอจากเซ็นเซอร์การรับภาพเนี่ยมันจะมาที่ตัวกลางก่อน ตัวกลางเนี่ยก็คืออ่ะเขาจะมา process เรื่องของไฟล์ภาพ ใส่สีใส่แสง ใส่ตัวความคมชัดอะไรเนี่ยตามเทคนิคของแต่ละกล้องตามเทคนิคของแต่ละแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่เขาจะทำกันตรงนั้น ส่วนถ้าเป็นการถ่ายรูปแบบ RAW file เนี่ยก็คือตัวเซ็นเซอร์รับภาพมายังไงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวกลางเนี่ยเขาจะไม่มีการ process ภาพ จะไม่มีการใส่ความคมเข้าไปเพิ่ม จะไม่มีการแบบมาลดทอนแสง เพราะว่าถ้าเป็นตัวรูปแบบรูปที่เป็น JPEG เนี่ยพอเขา process เรื่องสีเรื่องแสงอะไรของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตัดส่วนเกินแสงเนี่ยออกไปครับ แต่ถ้าเป็นตัวของรูปแบบ raw file เนี่ยเขาจะเก็บช่วงแสงเนี่ยทั้งหมดเอาไว้ ก็คือไม่ได้แบบตัดเฉพาะส่วนที่แบบทำให้เรามองเห็น แต่คือเก็บช่วงแสงเนี่ยเผื่อเอาไปปรับสีปรับแสงที่หลังเนี่ยมันจะยืดหยุ่นกว่า ซึ่งพอ raw file เนี่ยผ่านเข้ามาที่เซนเซอร์เสร็จปุ๊บตัวกลางเนี่ยผ่านออกไปเลยครับ มันจะไม่ process แล้วก็ไปเก็บลงในตัวของ memory card ต่างๆเนี่ยในกล้องหรือในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอันเนี้ยทั้ง JPEG และทั้ง RAW เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้กันหมดนะครับ แต่คือตัวของ Apple ProRAW เขาเขาจะมีการเก็บ Data เนี่ยที่แตกต่างไปจากตัว RAW file อย่างที่เมื่อกี้ได้อธิบายไปตรงที่ของ Apple เนี่ยพอเราถ่ายเข้ามาเสร็จปุ๊บเซนเซอร์รับภาพเข้ามาเก็บข้อมูลเข้ามาเนี่ยถ้าเมื่อกี้เนี่ยที่เป็น RAW file ปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้ process แล้วก็ผ่านออกไปเลยไปที่ตัว memory ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นของ Apple ProRAW เนี่ยก็คือตัวเซนเซอร์รับภาพเข้ามาเก็บข้อมูลมาทั้งหมดเลยครับเก็บข้อมูลมาในส่วนของ RAW file แล้วก็เก็บข้อมูลในส่วนของตัว diffusion นะครับ ตัว diffusion คือทำให้ตัวรายละเอียดในภาพเนี่ยมันคมนะครับตรงนี้ แล้วก็นอกจากนั้นยังเก็บในส่วนของตัว Data เนี่ยของตัว Smart เอช ดี อาร์ เข้ามาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าในหนึ่งการกด การถ่ายรูปแบบ Apple ProRAW เนี่ยมันแบบ process อยู่ข้างในเนี่ยอยู่เยอะมากนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลมาหมดเลย ปกติอะถ้าเป็นตัว raw file ปกติอย่างที่บอกมันจะไม่ได้เก็บโหข้อมูลตัวของ เอช ดี อาร์ แน่ ๆ อยู่แล้ว ก็คือผ่านเข้าไปเลยแต่ Apple อ่ะก็คือเก็บข้อมูลในส่วนของตัว Smart เอช ดี อาร์ เนี่ยมาด้วยไว้ในไฟล์ของตัว Apple ProRAW นะครับ นั่นทำให้เวลาที่ถ้าใครที่ได้ใช้ตัวของ RAW file ของ Apple เนี่ยตัวของ Apple ProRAW ไฟล์มันจะมีขนาดใหญ่มาก Apple ใช้ตัวเลขเคลมอยู่ที่ไฟล์นึงเนี่ยขนาดประมาณ ยี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยเท่าที่ผมใช้ขนาดไฟล์จะอยู่ประมาณสักที่ ยี่สิบ ไปจนถึงประมาณ สามสิบ เมกะไบต์ ตรงนี้ครับมันเป็นขนาดไฟล์ที่ใหญ่กว่าตัว JPEG ปกติเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เท่าเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวของ Apple ProRAW เนี่ยยังมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่กว่าตัวไฟล์ RAW ที่ถ่ายได้จากแอปอื่นด้วย จากแอปอื่นเนี่ยเวลาที่ใครใช้พวกแอปถ่ายรูปลองเลือกไปที่การถ่ายแบบ RAW เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าตัวไฟล์เนี่ยมันจะประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง เมกะไบต์ครับตรงนี้ไอสิ่งที่มันต่างกันประมาณสัก สิบ กว่าเมกะไบต์เนี่ยมันคือเรื่องของตัวข้อมูลที่ใน Apple ProRAW มันมีเพิ่มขึ้นที่มันเก็บเข้าไปอย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยก็คือตัวของ Smart เอช ดี อาร์ ตัวของ Diffusion ในแอปอื่นอ่ะมันยังไม่สามารถเรียกใช้เวลาที่ถ่ายแบบ RAW เนี่ยมันไม่สามารถเรียกเก็บข้อมูลตรงนี้ได้เหมือนกับตัวที่ Apple ทำเองนะครับตรงนี้ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ความสามารถของตัว Apple ProRAW เนี่ย สำหรับคนที่ยังงงๆ เอ๊ะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงกับการถ่ายแบบ JPEG ตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับที่อยากพูดถึงเนี่ยคำว่าถ่าย RAW file รวมถึงตัวของ Apple ProRAW เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราถ่ายรูปสวยขึ้นตั้งแต่ต้น การถ่ายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจัด compose ยังไง วางมุมกล้องยังไงอันนั้นเป็นเรื่องสวยตามที่เราเห็นนะครับ แต่คือตัว RAW file เนี่ยในรูปแบบใดๆก็ตามรวมถึง Apple ProRAW เนี่ยมันคือเก็บช่วงแสงที่มีมากขึ้นกว่าตัว JPEG ตัว JPEG อย่างที่บอกไปแล้วพอมัน process เสร็จเนี่ยมันตัดช่วงที่มันไม่ได้ใช้เพื่อให้ไฟล์มันเล็กลงมากๆนะครับอย่างนี้ ซึ่งตัวของที่เป็น RAW file เนี่ยพอมันเก็บช่วงแสงช่วงสีมาเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะมาปรับแสงปรับสีในโปรแกรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Photoshop ไม่ว่าจะเป็นตัว Lightroom หรืออย่างที่ผมใช้ตัวของ Pixelmator Photo อย่างเงี้ยมันก็จะปรับช่วงสีช่วงแสงเนี่ยได้ยืดหยุ่นกว่าไฟล์ JPEG นะครับตรงนี้ตัวไฟล์ JPEG เนี่ยตามทางเทคนิคเนี่ยมันคือรูปแบบไฟล์แบบ แปด บิต หมายถึงว่ามันสามารถไล่เฉดสีได้ทั้งหมดประมาณ สิบหก ล้านเฉดสีครับตรงนี้ก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับแต่พอเป็นตัวของ Apple ProRAW เนี่ยก็คือเป็นไฟล์ที่ สิบสอง บิตครับ สิบสอง บิตเนี่ยสามารถไล่เฉดสีได้ถึงระดับที่ประมาณ หกหมื่น กว่าล้านเฉดสีครับลองเปรียบเทียบดูครับ สิบหก กับตัว หกหมื่น ล้านเออตรงนี้ก็อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมลองทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็คือผมมีรูปที่แบบถ่ายจากสถานที่เดียวกันเนี่ยเป็น สอง รูปที่ถ่ายด้วยตัวของ Apple ProRAW นะครับในตัวของ iOS สิบสี่จุดสาม เนี่ยแล้วก็อีกรูปหนึ่งผมปิดตัว RAW แล้วก็ถ่ายเป็นตัว JPEG เนี่ยตรงนี้ผมปรับอยู่ในตัวแอปชื่อว่าตัว Pixelmator Photo ใน iPad นะครับ ตรงนี้ตัวแอป Pixelmator Photo ตรงนี้ครับเขาจะ support ตัวของ Apple ProRAW ก็เวลาที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของตัว ProRAW ตรงนี้เลยนะจะแตกต่างกับก่อนหน้านี้เนี่ยที่แอปยังไม่ได้แบบ detect ตัวของ Apple ProRAW เนี่ยมันจะขึ้นเป็น RAW file ปกติเหมือนเวลาที่เรานำรูปที่เป็น RAW file เนี่ยเข้าไปใส่ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น RAW นะครับตรงนี้พอเป็นตัวแอปที่ support เนี่ยเขาจะ detect ขึ้นมาเป็นตัวของ Apple ProRAW ตรงนี้เลยนะครับซึ่งการปรับอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ปรับอยู่ในตัวของ Pixelmator Photo นะครับกับตัวรูปแบบตัวของ Apple ProRAW เสร็จปุ๊บก็กด Save Preset ไว้แล้วก็ไปเปิดรูปที่เป็นตัวของ JPEG เนี่ยจะสังเกตได้ว่ารูปที่ออกมาเนี่ยจริงๆมันจะใกล้เคียงกันมากแต่คือถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวรูปที่เป็นตัว JPEG เนี่ยสีมันจะจัดขึ้นมันจะกระด้างขึ้นกว่าตัวรูปที่เป็นตัว raw file นั่นหมายถึงตัว JPEG เนี่ยมันมีรูปแบบที่มัน process สีมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วพอเราใส่ preset เดียวกันเข้าไปเนี่ยมันหมายถึงว่าไปเร่งสีเร่งแสงเนี่ยให้มันจัดขึ้นด้วยตรงนั้นนะครับตัวของ Apple ProRAW ถามว่ามันจำเป็นไหมในการที่จะใช้งานพออธิบายไปโอ้โหมันทำได้แบบนู้นแบบนี้มันยืดหยุ่นแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็แล้วแต่คนจริงๆครับว่าเราเข้าใจรูปแบบของตัว raw file มากแค่ไหน ถ้าเป็นคนที่ ไม่เคยรู้จักกับ RAW ไฟล์มาก่อน ไม่ได้เคยถ่ายตัวรูปแบบ RAW ไฟล์มาก่อนเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Apple ProRAW ก็ได้ครับ ถ้าคุณใช้ตัวการถ่ายรูป JPEG ปกติเนี่ยอาจจากโทรศัพท์มือถือแล้วเข้าใน Lightroom เข้าในแอปตกแต่งรูปต่างๆ ใส่ฟิลเตอร์แล้วมันสวยอยู่แล้ว โดยที่มันไม่ได้ทำให้เราเสียเวลาอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Apple ProRAW ก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากลองเนี่ยก็ลองในรูปแบบที่เราแต่งสีแต่งแสงใส่ฟิลเตอร์แบบเดียวกันเนี่ย แล้วถ่ายเป็นตัวของ Apple ProRAW เข้ามาเสร็จปุ๊บเราแต่งสีแต่งแสงไปเนี่ยแล้วเราดูว่าสีแสงต่างๆเนี่ยเวลาที่เราปรับเนี่ยมันออกมาได้นวลกว่าหรือมันเหมือนกับที่เราทำที่ JPEG ไหม ถ้าทำแล้วมันดูแบบเฮ้ยมันดูสวยขึ้นมันดูดีขึ้นโอเคว่ามีแนวโน้มว่าคุณน่าจะใช้ตัวของ Apple ProRAW เนี่ยแล้วมันช่วยทำให้รูปสวยขึ้น แต่ถ้าลองถ่ายตัวของ ProRAW เข้ามาแล้ว แล้วลองแต่งดูแล้วเนี่ยแล้วลองเปรียบเทียบกับรูป JPEG ดูแล้วเนี่ยไม่เห็นรู้สึกแตกต่างอะไรกันเลยเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายตัวของ Apple ProRAW นะครับ เพราะว่าการถ่ายที่ตัวของ ProRAW เนี่ยมันเปลืองพื้นที่มากอย่างที่บอกไปแล้วว่าเปลืองพื้นที่มากกว่าถ่าย JPEG เนี่ยอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เท่า อันเนี้ยก็นำมาอธิบายกันไว้นะครับว่าตัวของ Apple ProRAW เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันช่วยอะไร แล้วถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับสำหรับเกี่ยวกับตัวของ Apple ProRAW ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่อัปเดตขึ้นมาเป็นตัวของ iOS สิบสี่จุดสาม แล้วเนี่ย ใน iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยถ่ายรูปที่เป็นตัวของ Apple ProRAW เนี่ยมาบอกเล่าก็สิบกันบ้างนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วแล้วเอามาปรับสีปรับแสงเนี่ยมีความรู้สึกยังไงมันยืดหยุ่นกว่าที่ถ่ายแบบ JPEG มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ